สวัสดีค่ะ สมาชิกรถบ้านทุกท่านคะวันนี้มาแนะนำแล้วนะคะกับรถ Toyota Yaris 1.2 E ปี 2018 ค่ะ สีบรอนซ์เงินสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ รถสวยเดิมไม่เคยชนทุกอย่างเดิมหมด เครื่องเดิมโรงงานเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ แอร์เย็นฉ่ำยางปีใหม่น็อตหน้าหลังไม่เคยขยับนะคะ ใหม่มากๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสวยมาก ยังมีกลิ่นป้ายแดงอยู่เลยค่ะ และก็รถคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ 20 กิโลลิตรนะคะ สบายมากในการขับขี่ ไมล์แท้อยู่ที่ 80,000 กิโลค่ะ รับรถไปเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยค่ะ วันนี้มาในราคา 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0848361948 นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ